สวัสดีครับ วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมจะมาบอกเคล็ดลับการดูเหรียญ หลวงพ่อกวย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม เหรียญหนุมาน รุ่นเมตตาศิษย์นะครับผม ปีนี้ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็นักสะสมรุ่นใหม่กำลังตามหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ นี่กล่องเดิมๆจากวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องเดิมๆจากวัดก่อนนะครับ นี่ครับ กล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พี่ๆเพื่อนที่ กำลังศึกษาอยู่หรือ กำลังเข้ามาเก็บเหรียญหลวงปู่เอ้ยเหรียญหลวงพ่อนะครับผม ตอนนี้ หลวงพ่อกวยท่านบารมีท่านแรงจริงครับตอนนี้ ศิษยานุศิษย์ทุกอย่างตอนนี้ เช่าหากันเยอะแล้วครับผม ทั้งมือใหม่มือเก่า แล้วก็ที่เล่นมาอยู่แล้วก็มีนะครับผม อันนี้ผมจะบอกตำแหน่งโค้ดขอบตัดครับผม ก่อนที่จะ เช่าหาครับผม นี่ครับ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่แต่ก็ร้อนแรงจริงครับ ชั่วโมงนี้แรงจริงครับ นะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมเอาเหรียญออกมาก่อน ทั้งหมดสามเหรียญนะครับ เพื่อนท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมแล้วก็กดในทาง YouTube ได้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับผม จะได้เป็นแนวทางให้ผมหน่อยครับ จะได้นะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับผม แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับการดู ขอบตัดแล้วก็ เหรียญนะครับผมนะครับ ตรงกลางนะครับผม นี่ครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนุมานนะครับผม แล้วก็จะมีหลังยัน หลังยันอีกครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วจะมาให้พี่เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้ผมจะทำเป็นเหรียญหนุมานให้พี่เพื่อนสมาชิกที่กำลังศึกษาอยู่ แล้วก็ มือใหม่ที่กำลังเล่นและร่วมศึกษานะครับผม นี่ครับ พี่เพื่อนดู หน้าหลวงพ่อดีๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ หน้าหลวงพ่อจะตึง แล้วก็จะไม่บวม ครับผม ของเก๊ยัง นี่ครับ ถามว่าของเก๊มีมีหรือยัง อนาคตหน้ามีครับผม เพราะว่าเป็นเหรียญที่นิยมครับตอนนี้ ของคนนักสะสมที่กำลังร่วมศึกษาครับผมเนี่ยครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ชึบซูมลงหน่อยจะได้เห็นชัดนะครับนี่ครับหนุมาน นี่ครับผม ดูรูหูที่ดีนะครับผมดูรูหูที่ดีเดี๋ยวผมจะให้ดูรูหูนะครับ นี่ครับรูหู พี่เพื่อนท่านใดที่ดูอยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมนี่ครับ นี่เป็นเกินนะครับผม มีทุกเหรียญนะครับ นี่ครับอันนี้ ชัดๆหน่อย นี่ครับ มันให้ดูชัดๆหน่อยครับผมนะครับ นี่ครับจะชัดเลย นี่ ก็ดูเรื่องและศึกษาไปได้นะครับผมพี่ๆท่านใดที่มีอยู่แล้วก็หยิบขึ้นมาดูได้นะครับ ว่าเหมือนของผมไหมอันนี้ผมมาจากวัดนะ ก็เป็นข้างหลังที่เขียนพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามนี่ครับผมหลังหนุมานครับผมถือดาบ ถือธงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนหน้าหลวงพ่อ ครับผมนะครับ ครับหลวงพ่อกวยครับผม ชุตินุธรรมโรครับผมวัดโฆสิตาราม นี่ครับวัดโฆสิตารามนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะดูขอบตัดนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังเริ่มศึกษาผมจะให้ดูขอบตัดนะครับผม ที่กำลังเข้ามาใหม่แล้วก็ศึกษาอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับพี่เพื่อนๆเพื่อนครับผมที่ ที่กำลังชมรับชมครับผม อันนี้จะเป็นหลังหนุมานนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวแล้วงวดหน้าผมจะทำเป็นหลังยันนะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นเมตตาศิษย์นะครับผมปีหกสามนะครับผม ตอนนี้ที่วัดไม่มีนะครับหมดแล้วที่วัดหมดแล้ว ก็เช่าหากันก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าของเก๊มีครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมจะดูขอบตัดนะครับผมนะครับ ขอบตัดทุกตัวต้องเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างนะครับ ผมจะให้ดูอีกข้างหนึ่ง พี่ๆเพื่อนท่านใดที่มีอยู่แล้วก็ร่วมศึกษาได้นะครับผม ตอนนี้ของเก๊ น่าจะเป็นกระไหลทองนะครับผมผมก็ทำคลิปไว้แล้วพี่ๆท่านใดที่อยากดูคลิปที่ผมทำก็ ดูที่กดใน YouTube พิมพ์ว่ารองบารมีหลวงปู่ทิมก็จะขึ้นแล้วนะครับผมทาง YouTube นะครับผม ผมทำไว้ให้แล้วพี่ๆท่านใดที่จะดูก็เข้าไปดูได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับ เผยแพร่บารมีหลวงพ่อครับผม ก่อนจะเช่าหาก็ควรศึกษาก่อนนะครับผม นึงนะครับผมจะดูชัดๆหน่อย นี่กล้องไม่ค่อยดีเลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆหน่อยซูมใกล้ๆหน่อย จะได้ชัดๆหน่อยอ่าโอเค นี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆดูขอบตัดนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ทุกทุกเหรียญนะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ พี่ๆท่านใดที่มีอยู่แล้วก็หยิบขึ้นมาดูได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดสามโค้ดนะครับผมส่วนตอนนี้ผมให้ดูขอบตัดก่อน พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่กำลังดูก็ดูขอบตัดได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่พลิกเหรียญมาด้านล่างนะครับผมเห็นไหมครับ สามเหรียญต้องเหมือนกันหมดกันนะครับ นี่ผมจะให้ดู แล้วผมจะให้ดูแล้วนะครับ หลังหนุมานนะครับผม นี่ครับ พี่เวียนเดินได้ก็ดูนะครับผมนี่ครับ บางเหรียญก็จะมีเนื้อปิ้นเกินตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นตามที่ผมส่งมาครับเนื้อปิ้นเกินบางเหรียญก็มีนะครับบางเหรียญก็จะเป็นยาวเลยนะครับผมเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ทุกเหรียญต้องมีนะครับผมพี่ๆท่านใดที่ ดูอยู่นะครับผมบางเหรียญก็ น้อยครับผมบางบางเหรียญก็น้อยนะครับนี่ครับเนื้อปิ้นเกินน้อยๆแต่ตรงนี้จะมีแน่นอนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีจะมีจะมีกับทุกเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นติ่งนะครับผมพี่ๆท่านใดจุดตานะครับผมบางเหรียญก็ไม่มีนะครับเราแล้วแต่จังหวะใบมีดที่จะโดนตัดออกมาครับผมนะครับ ที่มีก็จะเป็นที่ไม่มีก็จะเป็นใบมีดที่กำลังกำลังคมอยู่แล้วก็ปั๊มขาดนะครับผม บางนี้บางเหรียญก็จะเป็นยังไม่ขาดนะครับผมนี่ครับ ดูไฟฝอยข้างๆดีๆนะครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่ครับจุดตายนี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญนะครับผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ ครับไฟฝอยบางๆครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญนึงนะ เห็นนะครับเห็นนะครับนี่ครับ เราก็ดูองค์ประกอบโดยรวมของเหรียญนะครับผมนี่ครับ ตินตึงหนุมาน ยันนึ่งเด้งครับผมนี่ครับนี่รูหูนะครับ แป๊บนึงนะครับผมจะดูนะครับรูหู รูหูชัดๆครับผมพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังร่วมศึกษาอยู่ก็ดูได้นะครับ เป็นแนวทางได้ครับผมนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมผมรองบารมีหลวงปู่ทิม จะทำคลิปมาเรื่อยๆให้พี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับพี่เพื่อนๆจำโค้ดไว้ดีๆนะครับนี่ครับโค้ดต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงสามให้นะครับให้พี่เพื่อนๆดูโค้ดนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับเห็นนะครับ ผมจะวนให้เรื่อยๆเพื่อให้ไฟเลนเข้ามานี่ครับ พี่ๆท่านใดที่เห็นโค้ดนี้แท้เลยนะครับดูดีๆนะครับถ้าเก๊จะไม่ลึกเท่านี้แล้วก็จะเบลอๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเส้นหนวดแมวอยู่ข้างในเยอะนะครับอันนี้จะไม่มีนะครับ เหรียญที่หนึ่งผ่านไปเดี๋ยวผมจะให้เหรียญดูเหรียญที่สองนะครับ นี่ครับข้างในจะไม่มีหนวดแมวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ต่อขยื่นครับผมอันนี้ต่อขยื่น เห็นไหมครับ ต่อขยื่น เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญขยักขยักครับผม นี่ครับ นี่ครับ ต่อขยักครับผมน่าจะต่อสองที โค้ดดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ จุดจ่ายตังค์เราก็ดูดูดีๆนะครับผมน้ำมัน เราก็ดูให้มันคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูขอบตัดอีกรอบนะครับผมนี่ครับ ขอบตัดจุดจ่ายตังค์ครับผมนี่ครับ เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันครับผมไว้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ซอยเป็นน็อตเป็นเกินนะครับผมนี่ครับ ทุกเหรียญต้องมีนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยปีหกสามรุ่นเมตตาศิษย์ครับผมก็จะเป็นหลังหนุมานนะครับผมถือว่าที่วัดตอนนี้หมดแล้วนะครับพี่ๆท่านใด เช่าหาก็เหรียญนี้น่าจะอยู่หลักจะหลักพันแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม อยู่หลักพันแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ช้าๆนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยภาพนิ่งๆให้พี่เพื่อนๆที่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 มีอยู่นะครับผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยภาพนิ่งๆให้พี่ค้างไว้ให้พี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ผมจะหลบแสงให้หน่อย นี่ครับ ยันเด้งๆครับผมแล้วก็นี่ครับให้ดูให้ดูให้ดูหน้าหลวงพ่อไว้ดีๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูรูหูนะครับ รูหูข้างบนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมใส่กล้องให้ดีหน่อยครับผมนี่ครับ ข้างหน้าก็ดูครับนี่ครับประกอบโดยรวมครับผม มือเป็นมือครับเนี่ยครับ ถ้าพี่ท่านใดที่กำลังร่วมศึกษาอยู่ก็ดูดีๆนะครับผมนะครับ ทางศีรษะหลวงพ่อจะมีหลุมคล้ายๆ กดจากบล็อกนะครับผมครับนะครับจะมีหัวบากหัวบากๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ของเก๊ครับผมยังไม่มีนะครับแบบนี้ เราก็ดูเป็นแนวทางครับผมผมก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆเพื่อนที่ท่านใดที่กำลังเข้ามาใหม่แล้วก็นักสะสมรุ่นใหม่ครับผมก็ นี่ผมจะให้ดูนะครับบางเหรียญก็มีปั๊มขาดกับปั๊มไม่ขาดนะครับพี่อย่าอย่าถึงอย่าอย่าอย่า อย่าเป็นแนวทางได้นะครับครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญนี้ เหรียญนี้ไม่มีครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ชัดๆเลยนะครับบางเหรียญไม่มีนะครับเห็นไหมครับบางเหรียญมีนะครับนี่ครับอย่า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 ยึดติดตรงนี้นะครับผมเพราะว่าแต่ถ้าเป็นบางเหรียญที่ปั๊มไม่ขาดจะจะมีทุกเหรียญนะครับที่ผมดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูโดยรวมองค์ประกอบแล้วก็ขอบตรงขอบตัดครับผมนี่ครับ ให้คมเข้าไว้ครับผมนี่ครับ วันนี้ผมก็ กราบขอขอบคุณมากนะครับพี่เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ร่วมศึกษาแล้วก็กำลังศึกษากับผมอยู่แล้วก็ตามติดตามผมแล้วก็ ผม รองบารมีหลวงปู่ทิมก็กราบขอขอบคุณมากนะครับที่ กดติดตามผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมรุ่นนี้รุ่น เมตตาศิษย์นะครับผมนี่ครับปีหกสามนะครับผมแล้วผมจะทำคลิปรุ่นต่อไปจะเป็น เป็นหลังยันให้พี่เพื่อนๆรับชมนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ขอกราบขอบคุณนะครับพี่เพื่อนๆสวัสดีครับ